Say hi สวัสดีครับทุกคนที่ผมเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yuyou กันอีกเช่นเคย อืม เหมือนอ่านบทซ้ำๆเลย <laughs> เอาจริงๆนะจากคอมเมนต์ ที่มีคนคนนึงคอมเมนต์ไว้ในคลิปที่แล้ว ก็คือเพิ่งรู้ครับว่าลูกซอง damage แรงกว่าลูกโม่อันนั้นจริงๆ แต่ เอาจริงๆตอนตอนที่เลือกลูกซองลูกโม่อันนั้นอ่ะ ก็เพราะว่าเออมันเท่ดี มันมันดูแบบคาวบอยตึงตึงตึง มันมันแบบสุดยอดดี เท่ ก็เลย เอาลูกโม่น่าจะดีกว่า แต่ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะก็ความรู้ใหม่ๆที่ผมไม่รู้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น arena breakout กันเช่นเคยแต่ เราจะมาเล่นด้วยแหวกแนวหน่อยก็คือเราจะมาเล่นด้วยต้นทุนต่ำที่สุดก็คือไม่พกอะไรไปนอกจากมีด แล้วก็ของฟรีนิดหน่อยเช่นกล่อง แล้วก็แน่นอน อยากจะหาของมากขึ้นก็ต้องเอากุญแจฟรีไปด้วย แล้วก็ มันไม่เกี่ยวกับการที่ผู้ต้นคลิปบอกว่าผมจะเอาลูกซองลูกโม่ก็ อยากจะมาตอบ มันไม่ได้เอาลูกซองไปแน่ๆ เพราะว่า ยังไม่มีครับ ไม่กล้าซื้อไม่อยากใช้เงินตอนนี้ มา อืม โอเคจุดดีอยู่จุดดีจุดดี ใกล้ตู้เซฟเอ้ย อืม นี่กุญแจ แล้วก็ ของนี้ของดีนะจริงๆของดีมากเลยมันจะ เฮ้ย อยากเก็บนะแต่เก็บไม่ได้นี่ว่าจะได้ปืนเอ๊ะ แต่ ระเบิดสำคัญกับคนที่ไม่ได้ใช้อาวุธระยะไกลเช่นปืนนะ แต่ได้กระสุนไง ไม่น่าได้ใช้ไปต่อ ใจนิดเดียวใกล้นิดเดียว ฟิปฟิป ในการที่เราจะหาอาวุธในนี้ได้เราต้องหาบอทหนึ่งตัวแล้วก็พุ่งชาร์จใช้มีดฟันจ้วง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  แล้วก็จะชนะ แล้วเราก็จะรูทของ แค่นั้นเลยครับในการหา ง่ายๆแต่โอเค ตู้เซฟไม่มี เอ๊ะ อีกกดเข้าไป กล่องอย่าดื้อ กดเข้ามาเดี๋ยวนี้ โอเค อืม เปิดมาก็ไม่ค่อยสวยแล้วอุ๊ยแต่ของข้างในก็สวยอยู่นะ อืม โอ้ยเสียงคน อืม ชึบเอ้ยอืมโอเคกระโดดไม่ได้ อ้อมก็ได้ โอเค ตรงนี้กล่องกระสุนมีห้านัด ต้องใช้อย่างประหยัดที่สุด อย่ายิงบอกห้านัดนี้ต้องยิงคนเท่านั้น อืม อุ้ยอ่า คนแน่ๆอันนี้คนแน่ๆอือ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  เป็นไงโอ้ย สงสัยฟาร์มของให้รอสิดูสิมีอะไรมั่ง อุ้ยโลสามสิบเหรอ อืม อู้ ของทองอู้ สวยเอ้ยขอบคุณครับที่ฟาร์มให้ แต่ดูทรงกล่องนี้น่าจะกันดูอยู่ใช่ไหมอ๋อใช่จริงๆด้วยหายไปชิ้นหนึ่ง อืมอืมไม่มีไอเดีย มาต่อไปชั้นบน เราจะใช้กุญแจที่เรามีอะเพราะว่าเราต้องเปิดกล่องเปิดประตูเปิดประตูไม่ได้เปิดกล่อง ว้ยเริ่มเริ่มไม่ไหวอะ แต่ก่อนจะเปิดประตูเราต้องไปดูกล่องพรีเมียมก่อน ถ้าไฟแช็กเมื่อกี้นี้ใช้ได้นะแต่เสียดายมันใช้เป็นอาวุธไม่ได้ ดูซิจะได้อะไรเอ่ย สบู่ อะไรอะใช้ผมทำสบู่ตกเหรอ ต้องเอายาก่อนเดี๋ยวมันมียาด้วย โอเคไม่มีอะไรเลยตอนนี้ เราต้องไปหาของทรัพย์สินเงินตรา กระสุนหนึ่งนัด อืม ตรงนี้หนึ่งคนแน่ๆจำได้ อีบรรจงเลง อุ๊ยอื้อหืออุ๊ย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 หนึ่งนัดไม่โดน เฮ้ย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  มีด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 ออกมาอย่าดื้อมีโอ้อะฮะฮะฮะอยู่ไหนฮะโอ้ อือหืออันนี้ต้องโทษเน็ตใช่ไหมเนี่ย อือหือ นี่แน่ โหเน็ตเน็ต นี่นี่นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ในการหาของ อาจจะมีอาการเน็ตกระตุกนิดหน่อยแล้วแต่โฮมเน็ต จริงเน็ตผมนี่แล้วแต่ผมจริงๆนะ ไม่ก็แล้วแต่แมวที่จะไปข่วนๆอ่ะ และประเด็นคือกระตุกได้จังหวะด้วยนะ กระตุกตอนจะสู้ตอนจะยิงกันแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าอย่างน้อยก็ไม่น็อกไปก่อน แต่อันนี้เนี่ยของเห็นไหมตอนนี้เราก็ได้ฟูลอะ ได้ของเหมือนขั้นพื้นฐานนะในการเอาชีวิตรอด ทีนี้ก็ อันแน่ประตูจ๋านี่กระโดดใส่เลย นี่กุญแจนี้ ที่เราเตรียมมา ปิ๊กจ๋า อี โอเคต้องสำรวจกล่องทีละกล่อง อืม อืมอืมไม่มีอะไรเลย หมื่นห้าโอเค ไม่มีอะไร อืมโอเค อันนี้ <laughs> อันนี้คือผมผมผมมาดูห้องสมบัติจริงไหมอะ ทำไมรู้สึกผมไม่มีอะไรเลยอะโอ้เอามาอันนี้อ่ะ โอ้ปัจแจไม่สีทองเฮ้ยปัจจัยทองเป็นแบบไหนนะ ปัจจัยทองคำ <laughs> นี่ตู้เซฟ ปึ๊บ อุ้ยได้เงินอุ้ยอุ้ย อุ้ยอ่ะอ้าวชิปแล้วไง เอาออกไม่ได้ มัน มันออกยังไง มันขึ้นไม่ได้อ่ะ มัน มัน เอ๊ะ เอ๊ะ ก็ย้ายปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ มันก็ไม่ได้อ่ะ มัน มันยังไงอ่ะ มันก็ไม่ได้ มันไม่ได้อ่ะ มัน มันยังไง มันทำยังไงวะ คือย้ายปุ๊บ มันก็ไม่ได้สักอันเลยอ่ะ อืม ถ้าอันนี้ทิ้งก็ไม่ได้ ไอ้เก็บก็ไม่ได้ ไงดีเนี่ย โอ้ ทิ้งทิ้งไปกัน ทิ้งทิ้งไป รอคนที่สมควร หรือลิขิตชะตาฟ้าดินมากัน น่าจะได้ เอาเอาไปไม่ได้ เราไม่ใช่คู่กัน มา เป้าหมายต่อไปของเรา เราได้อาวุธขั้นพื้นฐานเต็มละ มา เป้าหมายต่อไปเราจะไปที่บ้านหลังนี้ก่อน เพื่อดูก่อนว่ามีตู้เซฟเปล่า โอเค ถึงสักที ดูข้างในซิตู้เซฟจ๋าไม่มี โอเค เอากล่องหนึ่งก็ได้อะ เฮ้ย เสียดายตู้เซฟไม่มี อู้ ของใหญ่ ของใหญ่ ใหญ่ โอ้ ในสายตาผมก็ของดีนะในเนี้ยในปืนเนี่ยของดีนะ เป็นปืนดีนะ ดูสิ อือหือ เท่อะ แต่เสียเดียว <laughs> กระสุนมีครึ่ง ครึ่งแม็ก มา เป้าหมายต่อไปคืออันนี้ โอเค หมายต่อไป อืม ดูทรงแล้วน่าจะยังไม่ได้เข้าตอนนี้ ต้องแอบและสอยทุกตัวในนั้น หนึ่งนัด เอ้ย โอ้โห มีหมวก โอ้โห อิจฉา ยังไม่มีทั้งเกาะ ยังไม่มีทั้งหมวก ฝั่งนู้นมีหมวก กันได้ดีนะสิ เอ้ย เอ้ย หนึ่งนัด โอเค สองนัดละ เราต้องยืนแล้ว โอ้โห สามนัด เอ้ย เอ้ย สี่นัด ห้านัด โอ้โห ไม่ไหว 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 อืม หกนัด เอ้ย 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 ซิกแซก ซิกแซก บอทซิกแซก เอ้ย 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 บอท อีบอทซิกแซก เก่งนะเนี่ย บอทซิกแซก เก่งนะเนี่ย โอ้โห เจอบอทซิกแซกเข้าไป โอ้โห นี่กุมขมับไปทีนี้ เอ้ยเอ้ยแถวๆนี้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  เอ้ยโห โอ้ ไม่น่าใช่อะไม่น่าใช่บอทอะ อือ โอ้ ชิอู้ชิชิ อือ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  โอ้จบภารกิจ โอ้ โอ้บอทบอทบอทเรียนหนักนะบอทยิงหนักนะเฮ้ยเฮ้ยไอไอ เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้มีคนยิง แสดงว่าคนแถวนี้ เอ้ยเอ้ยไม่เอ้ยโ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 อ้ยไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทใช่ไหมไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทอันนี้ไม่ใช่บอทใช่ไหม โอ้โอ้แอบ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 ไม่ไหวไม่ไหว เอาโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว เราแค่อยาก เราแค่อยากจะเอาตู้เซฟหนึ่งตู้ในนั้น ย่อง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 แต่ต้องค่อยๆย่องย่องไป เหมือนตั๊กแตนโยนโย มันเอื่อยเชื่อน มันต้องย่องไปจริงๆอะแต่ เอ๊ะอุ้ย หนึ่งคน น่าสนใจน่าสนใจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บซ้ายขวา อืมไม่มีไม่น่ามีใครอะ ไม่น่ามีใครหรอกมั้ง โอเค งั้นตู้เซฟก็เป็นของฉันสินะ ของฉันคนเดียว เฮ้ยโอ้โหโอ้เอ้ยโห เอ้ยโอ้โหบอท เอาจริงบอทยิงแม่นขึ้นเยอะเลยนะตอนแรกบอทแทบจะยิงไม่โดนแต่นี่ยิงโดนแบบโดนจังๆเลย เฮ้ย ไม่มีเกาะพอดีเกาะสวย มาหน่อย อืม healing potion โอเคตู้เซฟ เต็มตัว แล้วก็ดักรอ ยืนดักรอต่อไป อืมน่าจะน่าจะพอแล้วมั้ง น่าจะถึงเวลาแล้วนะตู้เซฟ อืมโอเคพอดีเป๊ะ ดูนี่ได้อะไร ของทออืมเงินเอ้ยของม่วงก็เหลือดีอยู่ของเงินกับของม่วง ไม่ใช่ไม่ใช่ของเงินเงินกับม่วงเออไม่ใช่ ของเงินกับของม่วงโอ้ย พูดเนาะพูด มาต่อไป ต่อไปเราก็ต้องสำรวจรอบๆก่อน เราจะหาหมวก มา เฮ้ย เฮ้ยพี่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 มีหมวกไหมพี่ผมขอหน่อยพี่ พี่ครับพี่ชาย ขอหมวกหน่อยครับพี่ชายโอเคพี่ชายพี่ชาย ไม่ต่างกันเลยพี่ชาย โอเคครับพี่ชาย พี่ชายไม่ต่างกันขนาดนี้ผมก็เกรงใจพี่ละ ไปหาคนอื่นก็ได้พี่ อืมนี่พี่ชายหมวกไม่น่าได้ใช้อ่ะผมขอได้ไหม อือหือ หมวกดีจังเลย รู้สึกโล่งเลยตอนนี้ รู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลย อืม โอเค ต่อไป เอามีแผนนะ เราจะเดินเลาะขอบขอบไปก็ขอบขอบไปจนถึง ถึง ไม่เอานั้นดีกว่า เอา safe นี้ดีกว่า safe ขึ้นมาคำถามไม่กล้าเสี่ยง เอา safe นั้นดีกว่า safe นั้นน่าจะได้ของดียู มังนะ เราจะก็ขอบไป อืม ก่อนที่เราจะเข้าไปบวกก็ต้องย่องย่องก่อน ค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป แล้วสำรวจว่าศัตรูมีกี่คน จะคำนวณถูกว่าเราควรใช้ โอเค หนึ่ง สอง อันนี้เหมือนคนเลยนะ แต่ น่าจะบอทมั้ง สองคน โดยประมาณคือขั้นต่ำคือสองแน่นอน ปืนจะใช้ได้ไหมเนี่ย อืม ไม่กล้ายิง ไม่กล้ายิง อย่า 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 สงบไว้ สงบสติเอาไว้ อย่าเพิ่งยิง โอเค ตอนนี้เราก็แค่ย่องย่องไป ย่องย่องไปให้ถึง ย่องย่องไป ย่องย่องไป เฮ้ย มันเอาจริงนะ รู้สึกเสียวๆนะ เพราะว่าบอทแต่ตัวยิงแรงอยู่นะ เข้าข้อสีดำ สีม่วง สีแดงไงนั่นน่ะ แรงอยู่นะ พอเยอะจะแรงเลยอะ แบบ โอ้โห ฝีมือก็ดีเลยอะ แต่ตอนแรกๆอะ บุตรเหล็กยิงไม่โดนอะ สามสิบนัด เฮ้ย เสียวเสียวไปเสียวมานะ เอาอะ เสียวเสียวไปเสียวมาเอาอะเนี่ย สั่นๆในตอนนี้ เฮ้ย คน เราต้องเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จ โอเค ตอนนี้ไม่มี เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ปังปัง ปัง ปัง โอ้โห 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 ใจเย็นๆ อาจารย์ใจเย็น โอ้โห เกือบ เกือบไป เกือบไกล เกือบวูบอะ เกือบวูบ โอ้ เฮ้ย มีคนหนึ่งคน มีหนึ่งคน ต้องไปเตรียมตัวแล้วดูว่าใคร ถ้าศัตรูอยู่มิด มิดน่าจะหาหายากในเกมนี้ ในโหมดนี้ด้วย น่าจะเป็นแบบ ศัตรูใช่ไหม อิ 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 สามนัด สี่นัด โอ้โห เสียไปสี่นัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ้า หกเองเหรอ โอเค เปิดได้แล้วจ้า เฮ้ย ได้ของให้ทอง แดง ส้ม ทอง เอาไฟฉายกับเงิน ดีจริงๆ เฮ้ย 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 ทำไมไม่โดน ทำไม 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 ทำไมไม่โดน ทำ ทำไม เออ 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 เฮ้ย โอ้ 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 มัน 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 มันซิกแซก มัน มัน โอ้ มันซ้ายขวา มันซ้ายขวา ซิกแซก ซิกแซก โอ้ คนแน่ๆ ดูยังไงก็คนมันกระโดดซิกแซกขนาดนั้น คนร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ากลัว jump scare โหมาแบบจ้าเอ๋ตัวเองไปก่อนนะจ๊ะ โอ้ โอ้ เปลี่ยนแผน เราต้องเปลี่ยนแผน มาคุยก่อน ตั้งสติ โอ้ มา เราจะเปลี่ยนแผนกัน เราจะไปทางออกที่ใกล้สุดคือข้างล่างดีกว่า อ้าวก็ได้ทุนเยอะด้วย เราจะไปทางออกข้างล่างกัน บ้านหลังนี้สินะ ลิ้นเปี้ย บ้านหลังนี้สินะที่มีสมบัติอยู่ ดูว่าคนนะน่าอยู่ชั้นสอง ชั้นหนึ่งไม่น่ามีมาก อืม ไม่น่ามีมาก จริงๆด้วย โอเค ขึ้นไปชั้นสองกันได้ ดูสิ จะไปไหนต่อ อุ้ย ประตูล็อก ดีจริงๆเลยนะ โอ้ย มาเสียเที่ยว แต่ต้องรีบกลับ เออ ต้องรีบกลับ เดี๋ยวไอ้นั่นมา ยังมีสไนด์สองกระบอกด้วย ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องรีบกลับ ต้องรีบกลับ อุ้ย อุ้ย อีก อีกนิดนิดนึงก็อ่ะ สัก สักอันนึงอ่ะ สักอันนึงก็ดีอ่ะ อ่ะ อ่ะ ดูนะ อุ้ย ปฏิทิน เอามา อ่ะ เอามาหมดช่วงนี้ ต้องอ่าน ต้องอ่านมากมากเลย ช่วงนี้ต้องเอาหมด ช่วงนี้จน ปึ๊บ ปึ๊บ นั่นแหละ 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 เออ โอเค ได้กลับ แต่ก็เสี่ยงเสี่ยงอยู่นะ ไม่ ไม่มีที่หลบเลยอะ เด่นเด่นยืนสง่าเลย โอเค โอเค โอ้ โอ้ ได้ต้นทุนมาเจ็ดหมื่นสอง จากศูนย์นะ จากมันไม่มีอะไรไปอ่ะ ได้มาเจ็ดหมื่นสองก็ถือว่าคุ้มมากมากเลยนะ แต่ไม่กล้าเสี่ยงกลัวจะน็อกไปก่อน เออ มาได้แค่นี้จริง ดู อื้อหือ เอาครับ ขอกราบขอบคุณนะ ที่ดูคลิปจนจบและถึงตอนนี้ด้วยนะครับ สามารถกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปได้นะ เผื่อทุกคนสนใจกดก็กดสักทีสองที หรือกดสามทีก็ได้ ขอเป็นเลขคลี่นะจ๊ะ ฝันดีครับ กู๊ดบาย ขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะ เงี่ยมหายตัว